ประเพณีตักบาตรน้ำหอม เป็นกิจกรรมในวันสงกรานต์ของวัดเขาแก้ว เป็นประเพณีที่เก่าแก่ที่มีมาช้านาน และเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดตรัง โดยการตักบาตรน้ำหอม มีความหมายแบ่งเป็นสองส่วนคือ น้ำ ประกอบด้วย น้ำใจ น้ำคำ น้ำพักน้ำแรง น้ำเงิน และน้ำหอม ส่วนหอมคือกลิ่นที่ทุกคนปรารถนา การตักบาตรน้ำหอมจึงเปรียบเสมือน การมอบสิ่งใดให้กับผู้อื่น ผู้ให้ก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับคืน
ประเพณีตักบาตรน้ำหอม ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่ ได้ทำมายาวนาน ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่อาตมามาเป็นเจ้าวาดที่นี่เมื่อปี 2548 2548 โดย มีแนวคิด ครั้งแรกก็คือเบื้องต้นตอนที่มาเป็นเจ้าวาดใหม่ๆนี่มีแนวคิดว่า วัด ในความรู้สึกของชาวบ้านเขามีความรู้สึก ว่าเป็นสถานที่ไว้ทำอะไรได้บ้าง ทีนี้ในส่วนของประเพณีในวันสำคัญต่างๆวันนี้เน้นย้ำถึงเรื่องของ ประเพณีในวันสงกรานต์ ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าจะเป็นที่เดียวของในจังหวัดตรังก็ว่าได้ก็เรียกว่าประเพณีตักบาตรน้ำหอม โดยก็ มีแนวคิดว่า เราท่านทั้งหลายอยู่ได้ด้วยน้ำ ทีนี้เนี่ยน้ำเนี่ยมันมีหลากหลายชนิด แต่ทุกคนไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่า น้ำหอมตัวเองไม่ปรารถนา นะก็เลยคิดถึง น้ำหอมขึ้นมา น้ำหอมเนี่ยควรจะเอามาจากอะไรควรจะทำมาจากอะไร สมุนไพรดีที่สุด เอามาจากธรรมชาติดีที่สุด น้ำหอมที่มันเกิดจากรากน้ำหอมที่มันเกิดมาจากแก่น น้ำหอมที่มันเกิดมาจากใบหรือดอก ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าอ๋อในชุมชนของเรานี่ใบเตยเยอะนี่ ก็เลยเอาใบเตยมาต้ม ทำเป็นสูตรผสมของการตักบาตรน้ำหอม สองก็คือเป็นน้ำอบไทย เอามาผสม สาม ก็คือเป็นดอกมะลิ ซึ่งถือว่าเป็นดอกไม้ที่มีคุณค่าของคนไทย แล้วก็เป็นดอกกุหลาบ ใช้ในส่วนผสมในการที่จะตักบาตรน้ำหอม เบื้องต้นก็คือต้องยอมรับว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ย มันต้องใช้ สิ่งเร้าในการที่จะ ดึงดูดเขาเข้ามาในวัด ฉะนั้นเนี่ยก็คืออีกส่วนหนึ่ง ใน พิธีหรือว่าประเพณีการตักบาตรน้ำหอมเนี่ยเราต่อจากการตักบาตรน้ำหอมเสร็จมันก็จะมีการละเล่น อาจจะเป็นกรีฬาอาจจะเป็นกรีฑาหรือกีฬาอาจจะเป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวบ้าน ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจับเด็กเหล่านั้นแหละมาเล่นกีฬากันมาเล่นกรีฑากันในวันสงกรานต์ในวันปีใหม่ นะครับ สภาวัฒนธรรมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนหรือว่าเป็นเครือข่ายภาคีเครือข่ายเป็นเครื่องจักรที่จะพยายาม ดำรงอนุรักษ์สิ่งดีๆของจังหวัดเราเอาไว้ โดยในด้านต่างๆก็พยายามจะสรรหาว่าจังหวัดตรังเรามีอะไรบ้างที่พอจะเก็บไว้เป็นมรดก จดทะเบียนเป็นมรดกโลกได้หลายๆอย่างก็ขยับขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด